เดี๋ยวเริ่มที่ setting กันก่อนดีกว่านะครับวันนี้จะใช้เป็นแอปกล้องธรรมดานะครับนี่ Camera นี้เลยนะครับ เดี๋ยว แอปกล้อง iPhone เนี่ยจะต้องเข้าไปที่ setting นะครับ แล้วก็ เข้าไปที่ตัว Camera เสร็จแล้ว setting ของกล้องที่เขาเรียกว่าจำเป็นเนี่ยจะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ Format เนี่ยวันนี้จะถ่ายเป็น Apple ProRAW หมดเลยนะครับ Apple ProRAW ตรงนี้เลย แล้วก็ทีเนี้ยจะเปิด grid 9 ช่องด้วยนะครับ เพื่อ Compose ที่สะดวกมากขึ้นเนาะ แล้วก็ปิด View outside the frame นะครับ น่ารำคาญ <laughs> ปิด Prioritize faster shooting นะครับ เชื่อว่าตรงนี้น่าจะทำให้คุณภาพดีขึ้นเล็กน้อยมั้งนะ ปิด Auto Macro ครับสำคัญมาก เปิด Lens Correction ครับ แล้วก็วันนี้ถ้าจอมันไฟฟ้าก็นั่นแหละครับ ติดฟิล์มกันแสงสีฟ้าอยู่ เดี๋ยวไว้มารีวิวนะ แล้วเราจะใช้โหมด photo อย่างเดียวเลยครับ แล้ววันนี้จะถ่ายด้วย ProRAW หมดเลย ภาพไหนที่ไม่ได้ถ่ายด้วย ProRAW เนี่ย ก็จะถ่ายเป็น Photographic Style Rich Contrast นะครับ โอเค นั่นก็คือ setting ของวันนี้ เดี๋ยวตอนนี้เรารถไฟต่อนะครับผม footage เมื่อกี้ก็ถ่ายด้วยเนี่ย Filmic Pro แล้วก็ Apple ProRes 422 LT นะครับ ทั้งหมดเลยแหละ แล้ววันนี้เรามากับนี่กระจกกันรอยเลนส์ Zeelot นะครับ ก็เจ้ากระจกกันรอย Zeelot ตัวเนี้ยนะครับ ขอบมันเป็นไทเทเนียมอลลอยเนาะ เขียนไว้หน้ากล่องนะครับ แล้วก็ตัวกระจกเนี่ยเป็นแบบแยกชิ้นนะครับ ก็คือ อันนึงต่อหนึ่งเลนส์ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องแฟลชจะมีปัญหากับตัวปั๊มกล้องนี้เลยนะครับ แล้วก็กระจกเนี่ยใช้เป็นกระจกจริงๆนะครับ บางยี่ห้อใช้เป็นไฟเบอร์กลาสเนาะหรือว่าเรียกว่าพลาสติกนะครับนั่นแหละ เดี๋ยววันนี้ลอง คุณภาพกัน ตอนนี้รอรถไฟสายชิชิบุ Main Line อยู่นะครับ เดี๋ยวไป Nagatoro ก่อน เป็นที่ล่องแก่งล่องเรือถ่ายรูปเดินเล่นเนาะ จริงๆเนี่ยข้อดีของการเปิด grid 9 ช่อง จริงๆสำหรับผมเนี่ยคือการที่ทำให้เราวางเส้นขอบฟ้าได้ตรงนะครับ มันจะมีเส้นให้เราเทียบตลอดเวลา นั่นแหละคือข้อดีสำหรับผมจริงๆนะครับสำหรับ grid 9 ช่อง ตอนนี้เราอยู่โยริอีครับ สถานีรถไฟท้องฟ้าสวยดีสำหรับทุกรูป ย้อนแสงสักหน่อยอะ 3x นี่ก็คือใบไม้แดงที่ Nagatoro นะครับ ใครที่ดู vlog ผมปีที่แล้วเนี่ย น่าจะรู้จัก Nagatoro แล้วเนาะ อยู่ Chichibu ที่ไซตามะนะครับ เหมือนปีนี้ใบไม้แดงจะมาช้ากว่าปีที่แล้วนะ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแนวธรรมชาตินะครับ โอเค ลอง flare สักหน่อย มันตรงนี้จะเห็นชัดกว่านะโอเคตอนนี้ก็ใช้ grid จุดตัด9ช่องนะครับแล้วก็ basic สุดเลยจุดตัดมุมบนซ้ายเห็นปะ นั่นแหละวาง main subject ไปตรงนั้นนะครับ อันนี้คือพื้นฐานง่ายๆนะ แต่จริงๆเนี่ยจุดตัด9ช่องนะครับไม่จำเป็นจะต้องทำตามตลอดก็ได้นะ ใช้ได้อยู่เด้อถ้าเรารู้จักกฎอะไรดีนะครับก็แหกได้นะโอเคพื้นฐานครับเส้นขอบฟ้าตรงฟึบ แล้วเดี๋ยวเราไป crop ข้างล่างออกเดี๋ยวเดินไปใกล้ๆดีกว่า โอเคข้างล่างหายไปแล้วนะครับประมาณนี้นะครับถ่ายกันเสียไปด้วยนะ ชิลครับนั่งตรงนี้ได้ทั้งวันเลย นี่นะครับ ก็ถ่ายใบไม้แดง สังเกตดูนะครับคือถ้ามุมไม่จำเป็นเนี่ยผมจะไม่ใช้ ultra wide เลยเพราะว่าคุณภาพมันด้อยกว่ากล้องหลักนิดหน่อย ไม่นิดอะพอสมควรเลยนะครับ ก็เลยใช้กล้องหลักเป็นหลักคือคลิปนี้เราก็ไม่ได้มาสอนตรงๆนะคือถ้าใครได้อะไรตักตวงไปได้ก็เก็บไว้แล้วกันนะครับ เป็ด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  เป็ด เป็ดหลบแดด นู่นก็เป็ด นู่นก็เป็ด เป็ดเต็มไปหมดเลย บรรยากาศมันดีมากจริงๆครับ แต่ว่า ผมจะบอกให้นะเวลาถ่ายภาพเนี่ยโดยเฉพาะด้วยมือถือนะครับ มือถือมัน point and shoot มากๆเลยนะครับเราไม่จำเป็นต้องเรียนรู้พวก f number ไม่จำเป็นต้องเรียนรู้พวก shutter speed เพื่อที่จะเป็น คนถ่ายภาพมือถือที่ดีนะครับในหัวเราขอแค่มีเรื่ององค์ประกอบเรื่องศิลปะเรื่อง composition หรือว่าเรื่องอะไรพวกนี้ที่ตัวเองแบบวางไว้แล้วก็อยากจะใส่ลงไปในภาพถ่ายนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่อยากจะบอกเลยว่ามันสำคัญพอสมควรนะสำหรับผมตั้งแต่ตอนเป็นแบบเริ่มถ่ายรูปใหม่ๆนะครับคือการสังเกตสิ่งรอบตัวไปมาไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยมันสามารถสร้างให้เป็นภาพได้นะครับจะอยู่ในระดับไหนอีกเรื่องนึงแต่ว่าผมเชื่อว่ามันสามารถสร้างสรรค์ให้เป็นผลงานได้อย่างเช่นข้างหลังผมเนี่ยมันมีใบไม้อยู่ใช่ไหม เนี่ยผมก็เอากล้อง ตอนนี้ผมถ่ายอยู่นะแต่ว่ามันน่าจะมองไม่เห็นนะครับ ใบไม้มันอยู่หลังกล้องนี่แหละถ่ายได้แบบนี้ใช่ไหม แล้วที่เหลือเนี่ยเรื่องการแต่งรูปนะครับเบื้องต้นก็คือจะแต่งภาพเก่งยังไงเนี่ยหัวเชื้อไม่ดีภาพก็ไม่ดีนะครับจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากจะเรียนแต่งภาพแล้วนะครับต้องฝึกถ่ายภาพด้วยนะไม่จำเป็นต้องเรียนแต่ต้องฝึกนะครับของพวกนี้ผมเองเนี่ยกล้องตัวที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยไม่ได้ใช้ถ่ายภาพนิ่งมานานพอสมควรแบบจริงจังนะครับผมยังต้องออกทริปไปเพื่อไปขัดฝีมือตัวเองเลยแล้วก็มุมเนี้ย ผมก็ถ่ายได้ เนี่ยมุมกล้องเนี่ยผมก็ถ่ายได้ เอาไว้ลง Facebook อวดเพื่อนอะไรแบบนี้นะครับ นั่นแหละ เดี๋ยวไปเดินถ่ายต่อแล้วรู้ไหมครับ อะไรที่เป็นสวรรค์ของพวกอายสายตาผู้คนอย่างผมเวลาเอามาถ่ายทำข้างนอก คือสถานที่ที่เป็นธรรมชาติมากๆ แล้วก็ ผู้คนไม่ค่อยสนใจในส่วนนี้สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่านี่มันเป็นริมแล้วเนาะนั่นแหละ อยากจะบอกว่าจริงๆอ่ะอยากถ่ายทำข้างนอกบ่อยนะ แต่ว่าเป็นคนหน้าบางครับ ก็คือเราแคร์สายตาผู้คนอ่ะ โดยเฉพาะเรามาอยู่ประเทศเขาใช่ไหม เราไม่ได้พูดภาษาเขาเนาะ เวลาเราถ่ายอะไรแบบเนี้ย มันก็เป็น มันเหมือนเป็น มันเหมือนเป็นรู้สึกเหมือนเป็นตัวประหลาดเหมือนกันนะ คนอื่นอาจจะไม่คิดแบบนี้นะครับ บล็อกเกอร์ที่เป็นมืออาชีพหลายท่านอาจจะไม่คิดแบบที่ผมคิดนะ แต่ว่านั่นแหละ นี่คือสวรรค์ของผมนะ แล้วก็นี่แหละครับคือ Nagatoro เนาะ ถ่ายบน iPhone 13 Pro เหมือนเดิม กับ เลนส์ของ Zeelot เท่าที่ดูภาพมาเนี่ย ภาพบอกเลยว่า ไม่เหมือนติดอะครับ คือเมื่อก่อนอะผมจะมีภาพจำแบบนี้เว้ย คือแบบ ถ้าคือแบบขนาดกล้องอะใส่ฟิลเตอร์มันต้องแพงเลยใช่ป่ะ คือพอใส่ฟิลเตอร์ที่มันถูกๆเนี่ย ภาพมันก็จะ drop flare มันก็จะ ขึ้นแบบง่ายขึ้นหรือว่าเห็นชัดขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้ามือถือเนี่ย ถ้าเป็นขอแค่เป็นกระจกนะ แล้วก็ขอแค่เป็นกระจกที่เคลือบ oleophobic นะครับ ตัวคุณภาพภาพถ่ายเนี่ย เท่าที่ผมลองมานะ มันแทบไม่ มันแบบแยกไม่ออกแล้วนะครับ โดน flare หนักๆเนี่ย เห็นปะ ตอนนี้ผมย้อนแสงอยู่นะ เห็นเถอะนะครับ โดน flare หนักๆเนี่ย มันก็ยังแบบยังเอาอยู่นะครับ เลนส์มือถือมันเล็กมากอะเอาจริงๆ คือพอหลังจากนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของว่าแบบขอบตัวเลนส์เป็นอะไรแล้ว แล้วก็เรื่องของที่ว่ามันแกะแล้วกาวไม่ติด หรือกาวติดแล้วล้างออกหรือเปล่าใช่ไหม ซึ่งไม่อยากจะขายของนะ แต่ว่าที่ลองถ่ายมาเนี่ย Zeelot คืออีกระจกติดกันรอยกล้องที่ดีที่สุดที่ผมเคยใช้มานะครับ มีแบรนด์อื่นที่ผมยังไม่เคยใช้ ผมไม่รู้ แต่ว่าที่เคยใช้เนี่ย อันเนี้ยที่ใช้อยู่รู้สึกว่าโอเคที่สุดนะครับ อันอื่นใช้มายังมีปัญหาเรื่อง flare เรื่องอะไรพวกนี้บ้างเลยนะ โอเค เดินต่อดีกว่า โอเคกำลังสวยเลยตรงนี้นะครับ จุดตัด9ช่องเนาะ หรือจริงๆถ้าเป็นผมถ่ายจริงๆเนี่ย ผมจะวางไว้แบบนี้นะครับ วางแบบช่างมันอะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปจัดการเอาใน โพสเอานะครับเอาจริงๆปะกล้อง iPhone อะมันโคตร point and shoot เลยเว้ย แค่เนี้ยมันก็สวยแล้ว เห็นปะ มันก็ได้ depth of field สวยๆแล้ว ลงโซเชียลอวดเพื่อนสบายครับ ดูสภาพโขดหินซะก่อน ถ้าล้มนี่กลับบ้านไม่ถูกเลยนะ โอ้โห ปีที่แล้วเกือบลื่นไปครั้งหนึ่งนะครับ ปีนี้อย่าลื่นเลยนะ ล็อกด้วยกล้องบ้าง เทียบคุณภาพกับ iPhone แล้วเป็นยังไงบ้าง บอกผมด้วยนะ เพราะผมยังไม่ได้ดู footage นะครับ ถ้าทุกคนแยกไม่ออก จะเลิกพกกล้องไว้ vlog นอกสถานที่แล้ว เพราะว่ามันหนักซะเหลือเกิน กามขึ้นแล้วเนี่ย มือเดียว นี่ธรรมชาติเป็นไง โหผมเลย ดีนะเลนส์กล้องมันสะท้อนผมนิดนึง ธรรมชาติสวยงาม ตรงนี้ก็บรรยากาศธรรมชาติดีนะครับ ให้มีพระอาทิตย์หล่นเข้ามาในเฟรมนิดนึงเนาะ เป็นแนวตั้งบางเขานี่ อึบ เด็ดออฟฟิลสวยๆ มุมวิวก็ แบบนี้นะครับ ภาพนี้ไม่ใช่ ultra wide เพราะว่าถ้าใช้ ultra wide มันจะดูแบบกว้างไปเนาะ ปีแล้วผมมานะครับ เราก็เห็น คุณตาคุณยายเขา พกชามานั่งจิบกันริมแถวๆนี้แหละ จริงๆ spot นี้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะ ผมไม่เห็นมีคนมาเลยนะครับ ไม่รู้ทำไมถึงไม่มานั่งกันเหมือนกันเนาะตรงนี้นั่งสบายมากเลยนะครับ เดี๋ยวจิบชาก่อน แล้วเดี๋ยวพาไปดูฟีเจอร์ที่เชื่อว่าหลายๆ คนยังไม่รู้ว่า iPhone ทำได้ ผมเชื่อว่าทุกคนรู้เว้ยว่า Pixel มีโหมดนี้ Motion Long Exposure ชึบ น่า แต่ว่าผมเชื่อว่าหลายๆ คนไม่รู้ว่า iPhone ก็ทำได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูของ iPhone ดีกว่า ของ iPhone เนี่ยนะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำกันเนี่ย คือเปิดไลฟ์ครับ ไอ้มุมบนขวาเนี่ย กดเข้าไป เปิดไลฟ์เรียบร้อยนะครับ ถ้าเปิดไลฟ์มันจะขึ้นคำว่าไลฟ์สีเหลืองๆใช่ไหม ทีเนี้ยพอเปิดไลฟ์เสร็จครับ สิ่งที่ต้องทำต่อไปครับ คือกดถ่ายครับ ชึบ ถ่ายมาแล้วใช่ไหม ถ่ายแบบชึบ เสร็จแล้วทีนี้ครับ เราก็เข้าไปในแกลเลอรี่ของเราไอ้ที่ถ่ายเมื่อกี้ เห็นมุมบนซ้ายไหมไลฟ์ครับ แต่ เห็นป่ะมันจะมี loop bounce long exposure ปุ๊บ กด long exposure ครับ แน่เห็นไหม เห็นน้ำไหม iPhone ก็มีครับ ทำได้เหมือนกัน แต่ว่าผมไม่ค่อยใช้เพราะว่ารู้สึกว่าคุณภาพมันไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเอาไว้อัปโหลดลงเฟซหรือว่าถ่ายเท่ๆเนี่ย มันก็ได้เหมือนกันนะครับ คือมันคือไลฟ์นั่นแหละ มันเป็นฟีเจอร์ที่แบบ เอาภาพเคลื่อนไหวน่าจะมาแบบประมวลผลได้เป็น long exposure นะครับ ก็นี่แหละคือบรรยากาศของชนบทญี่ปุ่นนะครับ สวยงามเนาะ โอเค เลนส์กล้องของ Zeelot ก็สวยงามไม่แพ้กันนะครับ <laughs> จะดีกว่านี้ถ้าเป็นสีฟ้าเนาะแต่ไม่เป็นไรสีเงินก็เท่เหมือนกันนะครับ โอเค ก็ เท่านี้นะครับวิดีโอพาถ่ายรูปที่ Nagatoro เนาะเดี๋ยวกลับบ้านแล้วนะครับ เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยตอนช่วงเนี้ยมืดเร็วมากนะครับ ตอนนี้บ่าย 2ละเดี๋ยว4 โมงเย็นก็มืดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเดินลงเดินเล่นต่อนิดหน่อยเดี๋ยวกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรูปที่บ้านกัน แล้วเดี๋ยวกลับบ้านไปจะ สอนแต่งรูปนะครับ ก็มาแหละ Nagatoro อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ บรรยากาศดีมากอยู่ Chichibu นะครับ ใครที่มาญี่ปุ่นแล้วจะมาเนี่ย ก็นั่งเซบุชิชิบุนะครับ จากอิเคบุคุโระในโตเกียวมาประมาณ 40-50 นาทีนะ ประมาณนั้นแหละนะครับ แล้วก็มาถึงเลย แล้ว พอถึงชิชิบุเนี่ยก็เปลี่ยนสายเป็นสาย main line ของชิชิบุนะครับ มาที่สถานี Nagatoro เนาะลงสถานีเดินไม่ไกลประมาณ 2-3 นาทีเอง แค่นี้นะครับผมประมาณนี้สำหรับ vlog วันนี้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่คอมพิวเตอร์ดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราไปดูรูปที่ถ่ายมาจาก iPhone เครื่องนี้พร้อมกับกระจกกันรอย Zeelot กันเลย